สวัสดีครับ ผมผู้ชงโยธาพิทักษ์สายตรวจภาษา รับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่ ส่วนใหญ่ต้องแบ่งเวลาแวะเวียนมาที่อำเภอสันกำแพง เพื่อมาเยี่ยมชม และก็ซื้อร่มบ่อสร้างเป็นของที่ระลึกกลับไปครับ
ครับร่มบ่อสร้างนี่ทำมาประมาณเกือบ100 ปีก่อนแล้วนะครับ
ครับ
ครับท่านภูบาอินถาท่านนำความรู้มาเผยแพร่ให้ชาวบ่อสร้างเนี่ยนะครับทำร่มสมัยก่อนนี้จะเป็นการใช้ทำใช้เองในครอบครัวแล้วก็ถวายพระ
ครับ
ครับปัจจุบันเราก็มีการพัฒนารูปแบบนำวัสดุอย่างอื่นมาทดแทนด้วยนะครับ
จากเดิมเป็นกระดาษใช่ไหมครับ
ครับเป็นกระดาษสาอย่างเดียวปัจจุบันเราก็ทำเป็นผ้าแพรผ้าฝ้าย
ครับ ครับกว่าจะเป็นร่มบ่อสร้างที่สวยๆแบบนี้ เรียกได้ว่าต้องประดิษฐ์ประดอยกันอย่างพิถีพิถันเลยละครับคำว่าประดิษฐ์ประดอยเป็นอีกคำหนึ่งที่หลายคนยังเขียนผิดอยู่บ่อยๆครับ
มั่นใจค่ะอ่านหนังสือมาค่ะ
ไม่มั่นใจ
เพราะตัวการันเป็นตัวธนาคารทอฐานใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่มีตัวการันเนี่ยมันต้องออกเสียงถะ
น่าจะถูกนะคะ
มั่นใจค่ะ อ่านหนังสือบ่อย
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคำว่าประดิษฐ์ประดอยหมายถึงบรรจงทำให้งดงามและละเอียดละออยิ่งขึ้นใช้ว่าประดอยก็ได้คำว่าประดิษฐ์ประดอยต้องเขียนแบบนี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้รายการสายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ